สวัสดีครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ จัดทำแผนพัฒนาการศึกษานะครับของอปทนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา หกหกถึงเจ็ดศูนย์ เราก็ต้องแต่งตั้งคำสั่งนะครับ คณะกรรมการจัดทำแผน คำสั่งนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลก็ใส่ชื่อ อบต.ของเรานะครับ หรือว่าคำสั่งเทศบาล ตำบล เทศบาลเมือง เทศบาลนคร ก็ใส่ เทศบาลของเรานะครับ ต่อมาเนี่ย รูปแบบของคำสั่งนะก็จะมีที่ใช่ไหมครับที่ และก็ทับ สี่นี่นะครับเราก็ใส่ว่างๆไว้นะครับคำสั่งที่เท่าไหร่นะครับ เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการจะทำแผนพัฒนาการศึกษา หกหก ถึง เจ็ดสิบ ของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อันนี้เราก็ใส่เป็นชื่อ อบต.หรือว่าเทศบาลของเรานะของเทศบาลตำบลของอบต.นะครับ ซึ่งในการแต่งตั้งนะครับคณะกรรมการ เราก็ต้องแต่งตั้งนะครับตามหนังสือสั่งการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือสั่งการวสามหกแปดนะครับ และก็ตามระเบียบด้วยนะครับ นี่แหละครับสิ่งที่เน้นย้ำนะครับก็คือว่าคำสั่งต่างๆนะครับในการแต่งตั้งคณะกรรมการก็ต้องอ้างถึง หนังสือสั่งการและก็ระเบียบต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ ต่อมานะครับเพื่อให้การจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาของ อันนี้ก็ชื่ออปทของเรานะครับของอบต.จุดๆๆของเทศบาลจุดๆๆนะครับ ขอแต่งตั้งคณะกรรมการจะทำแผนพัฒนาการศึกษาดังนี้นะครับ คนแรกนะครับควรจะเป็นใครนะครับ อันนี้คือแผนของอปทนะครับ คนแรกก็ต้องเป็นของ ของใครครับ ผู้ที่รับผิดชอบนะครับด้านการศึกษาของอปท ซึ่งก็หมายถึงกองการศึกษานะคนแรกก็จะเริ่มต้นด้วย คนแรกก็ควรจะเป็นผอ.นะครับผู้อำนวยการกองการศึกษานะครับตำแหน่ง ชื่อของผู้อำนวยการกองการศึกษานะครับ คนต่อมาก็ควรจะเป็น ชื่อของนักวิชาการศึกษานะครับและก็ คนต่อมาก็ คนที่มีในกองก็อาจจะเป็น เจ้าพนักงานธุรการนะครับถ้าเกิดว่ามีสองคนก็ใส่สองคนนะครับใส่มีสามก็ใส่สามคนนะครับ ก็ใส่ตามความเป็นจริงนะครับสำหรับ คนที่รับผิดชอบงานด้านการศึกษาของอปทซึ่งถ้าเกิดว่า บางแห่งนะไม่มีกองนะครับ งานด้านการศึกษาเนี่ยก็จะอยู่ในสำนักปลัดคนแรกก็ต้องเป็น หัวหน้าสำนักปลัดนะครับและก็คนที่เกี่ยวข้องกับการ จัดการนะครับงานด้านการศึกษานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ให้คณะกรรมการชุดนี้นะครับทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ สั่งณ วันที่เท่าไหร่นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะลงชื่อด้วย นะครับ นายก เทศมนตรีหรือว่านายกอปทนะครับของเรานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของ คำสั่งนะครับแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาของอปท หรือว่าของท้องถิ่นของเรานะครับซึ่งเน้นย้ำนะว่าไม่มีแผนของกองนะครับ แต่ว่าคนที่เริ่มต้นคนแรกก็ต้องเป็นอะไรครับคนที่รับผิดชอบด้านการศึกษานั่นก็คือผอ.กองนะครับนักวิชาการ และก็คนที่ อยู่ในกองนะครับทั้งหมดนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับคงเป็นแนวทางนะครับในการ แต่งตั้งนะครับ คณะกรรมการจัดทำแผนของอปทนะครับ